สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่พี่น้องในช่องพระแท้ทุกท่าน ผู้ที่มีความรักและศรัทธาในเหรียญพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวทุกๆท่านรวมถึงผู้ที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับวันนี้ก็จะเล่า ให้กระชับแล้วก็ให้เกิดความเข้าใจ แบบชมคลิปเดียวแล้วเข้าใจเลย จากที่ชมต้นฉบับแรกๆมาเนี่ยก็ได้อธิบายไว้ไปไวๆเน้นที่จะทำคลิปให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็ต้องไม่ลืมทุกคลิปทุกครั้งก็ต้องไม่ลืมสิ่งที่น่าสนใจแปะติงเตือนกันเอาไว้เพื่อไม่โอนผิดบัญชีกรณีเป็นลูกค้ากันนะครับแล้วก็ผมใช้เลขที่บัญชีเดียวครับ อาจจะติดต่อหรือแบ่งปันจากผมหรือจะแบ่งปันให้ผมก็ช่องทางติดต่อตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปชมรายละเอียดครับ ครับ ก็มาชมรายละเอียดกันวันนี้จะอธิบายเนื่องจาก อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่ามันเคย สับสนกันเกี่ยวกับเรื่อง รูปทรงรูปพิมพ์ต่างๆรุ่นสร้างโบสถ์ในปี สี่สาม ปี สี่สาม จะออกพร้อมกับนักเลงปี สี่สาม ซึ่งสร้างจำนวนเท่ากันนะครับประมาณ สามพัน เหรียญ แล้วที่นี้มันมีความสับสนเรื่องโค้ดซึ่งนักเลงก็จะใช้โค้ดตัวนี้นะครับโค้ดตัวกอเนี่ยนะครับโค้ดตัวนี้นะ ขออนุญาตเอามาชี้ให้ทราบนะ โค้ดตัวกอตัวเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมให้ชมกันนะโค้ดตัวกอตัวนี้เท่านั้นนะ เนี่ยครับ ตัวกอนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีขีดตรงกลางได้แล้วก็อ้วนๆแบบนี้นะต้องแบบนี้นะฮะต้องแบบนี้เท่านั้นนะอันนี้บังเอิญสองสองตัวจะตอกผิดนะแล้วก็เลยไปตอกตัวเอตำแหน่งที่ถูกต้อง แต่จะตอกตรงไหนเป็นสำคัญแต่ที่ผมเคยเรียนนะจะต้องเป็นโค้ดกอส่วนโค้ดตรงนี้ไม่ได้เล่นหานะครับไม่ใช่โค้ดกอนะเป็นโค้ดภาษาจีนซึ่งมีรู้สึกจะมีสองแบบและเป็นโค้ดตัวกอเก๊ด้วยนะ โค้ดตัวกอเก๊ที่ส่งมาให้ผมชมแล้วก็ส่งมาให้ผม จะให้ผมเช่าแล้วก็ส่งมาเช็คกับผมเนี่ยนะครับ ซึ่งวันนี้จะทำความเข้าใจกันซะก่อนว่าหูเหรียญ นะครับ หูเหรียญที่เจาะเนี่ยจะมีสองแบบ นะครับหลังเหรียญจะมีปลิ้นและก็ลักษณะของหูเหรียญก็จะมีสองแบบเดี๋ยวจะให้ชมนะอาจจะใช้เวลานิดหนึ่งเพื่อความเข้าใจนะแต่อาจจะไม่มากนะครับแล้วก็หลังเหรียญนะครับหลังเหรียญเนี่ย ช่วงนี้ท่านชมไปก่อนนะผมชี้ไปก่อนนะเนี่ยหลังเหรียญหงายหงายเหรียญมาแล้วเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายมือเรา ขวามือของพญาเต่าเรือนนะครับขาขวาบนเนี่ยเหรียญนี้จะเป็นแบบนี้จะเสี้ยวแป้ว ซึ่งเส้นเส้นตรงนี้ขาดไปนะ ซึ่งนักเลงก็มีนะครับแต่จะมีหรือไม่มีเนี่ยเล่นหรือไม่เล่นเนี่ยเล่นที่โค้ดกอ นะครับเล่นที่โค้ดกอนะเล่นที่โค้ดกอดังนั้นแล้วก็ตัวตัด นะเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะถ้าไม่ลืมนะแต่จะไม่ลืมครับเพราะว่ามันมีสามสองสามประเด็นนะครับตัวแล้วก็เรื่องโค้ดโค้ดอันเดียวกันหมดนะครับเนี่ยโค้ดอันเดียวกันหมดแล้วก็โค้ดเนี่ยอันเดียวกันหมดเนี่ยครับ นะโค้ดต้องเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยผมส่องให้ให้ส่องเลนส์อื่นด้วยนะ เนี่ยครับ ตอกต้อง ยุบยุบลงไปอย่างนี้ตอกเขาอ้วนๆเข้าไปเลยเนี่ยครับ เนี่ยครับ คุณจะไปส่องที่ไหนก็แล้วแต่โค้ดต้องต้องเป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับโค้ดจะต้องเป็นแบบนี้เป็นกอไก่อ้วนๆเนี่ยครับ บุกเบิกเข้าไปกว้างๆเลยถ้ามินมินตื้นๆอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่นะมินมินตื้นๆนี่ไม่ใช่แล้วก็ พิมพ์ทรงเนี่ยจะล้อมาจาก ลักษณะ ปลดหนี้เสาห้าปีสามหกแล้วก็ปลดหนี้ปีสามห้าด้วยนะพิมพ์คล้ายๆกันจะล้อมาจากตรงนั้นนะครับทีนี้หูเหรียญที่ผมเรียนเนี่ยนะหูเหรียญเนี่ยจะมีสองแบบ นะ ดูอย่างนี้ก่อนนะครับหูเหรียญดูอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ไปดูหลังเหรียญหูอันนี้เรียบไม่ค่อยปลิ้นนะอ่ะเดี๋ยวผมจะหาเหรียญปลิ้นให้ชมนะ นะครับมาดูอันนี้เหรียญปลิ้นเห็นไหมปลิ้น พอเหรียญปลิ้นปุ๊บเนี่ย ขอบตรงนี้จะเป็นขาเต็มเมื่อกี้ท่านดูไปแล้วนะผมชี้ให้ดูไปแล้วใช่ไหมขอบตรงนี้เป็นขาเต็ม ซึ่งมันมีข้อสงสัยถ่ายถามมาว่าเก๊ไหมไม่ไม่ได้เก๊ครับ คือหลังจะมีสองแบบ ตัวตัดมีสองแบบนะครับหูเจาะนอกจากหูเจาะที่ปลิ้นกับไม่ปลิ้นแล้วเนี่ยลักษณะของหูเจาะจะต้องเป็นแบบนี้นะครับมีความแตกต่างกันแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมให้ชมใกล้ๆเลยนะเอาเอาอีกตัวตัดหนึ่งแล้วก็อีกตัวเจาะหนึ่งเนี่ยครับสองหู เนี่ยครับท่านดูนะไม่เหมือนกันนะอีกพิมพ์หนึ่งเนี่ยหูตัวเนี้ยจะโตกว่าเห็นไหมอ้วนกว่าไอ้ตัวนี้หูจะเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ แต่หน้าตาพิมพ์เดียวกันนะ <coughs> โค้ดต้องตัวเดียวกันนะนะครับโค้ดต้องตัวเดียวกันนะแต่ตัวตัดจะเป็นคนละตัวแล้วก็หลังคนละหลัง อ่ะหลังท่านดูที่ผมอธิบายเห็นไหม ขาจะมีเส้นเต็มกับเส้นแหว่งเส้นขาดนะแต่ถามว่าอันไหนนิยมไม่ต้องถามเท่ากันนะแต่ว่าอันเนี้ย เขาหลายคนไม่ได้สนใจไม่ได้ทราบเลยซ้ำไปนะว่ามันมีลักษณะแบบนี้ แต่ในฐานะที่ผมเป็นผู้ส่องแล้วก็ต้องเป็นคนเก็บเกี่ยวข้อมูลเพื่อจะเอาไปเผยแพร่แบ่งปันให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่นักสะสมรุ่นใหม่ได้เกิด เอ่อ เป็นข้อมูลแล้วก็เป็นจุดสังเกตจดจำและเพื่อไม่ได้หลงและไม่ได้ถกเถียงกันว่ามันเก๊แท้เนี่ยหูเหรียญจะมีความปลิ้นกับไม่ปลิ้น ก็แสดงว่าตัวเจาะมันคนละตัว นะอันนี้คนละตัวแต่สร้างจำนวนนะจะเป็นกี่ตัวต่อก็ตามแต่สร้างจำนวน สามพัน เหรียญนะครับ นำมาปีสี่สามเป็นรุ่นสุดท้ายๆเลยนะครับเนี่ยปีสี่สามนะเขาเรียกรุ่นสร้างโบสถ์นะครับวัด ไทรทองพัฒนาซึ่งได้รับความนิยมนะครับเมื่อก่อนเล่นกัน ห้าพัน บวกลบนะแต่ตอนนี้ก็ถอยหลังลงมาหน่อยดังนั้นสวยๆพิมพ์สวยๆเนี่ย ก็ คือพิมพ์ทรงเนี่ยพุทธคุณแน่นอนไม่ต้องพูดถึงแล้วก็พิมพ์ทรงกระเดียดไปทางปลดหนี้สามห้า แล้วก็ปลดหนี้เสาห้าปลดหนี้เสาห้าพิมพ์คล้ายๆกันเลยนะแต่ปลดหนี้เสาห้าจะ หูตาตัวนี้จะไม่หล่อเหมือน พิมพ์นี้นะจะมีความเพี้ยนเปลี่ยนไปแล้วก็เป็นโค้ดตอกตรงนี้คล้ายๆว่าไอ้ตัวตรงนี้หนังสือไม่มีนะโค้ดหล่อตรงนี้โค้ดหล่อมันปลดหนี้แหละแหละปลดหนี้สามห้าพิมพ์จะคล้ายๆกันนะแล้วก็เดี๋ยวผมให้ชมตัวตัดนิดหนึ่งนะครับครับมาชมตัวตัดอันนี้ผมให้ชมตัวตัดอีกตัวนึงก่อนนะครับตัวตัดอีกตัวเป็นแบบนี้นะเขี้ยวคมตัดประมาณนี้ครับก็คือตัว ตัวเต็ม เห็นไหมฮะ ตัวไหลเต็มหูเจาะปลิ้นผมอธิบายไว้ในคลิปแบบนี้นะนะครับนั้นจะเป็นอีกตัวตัดหนึ่งนะตรงนี้เล่นได้นะคนละตัวตัดกันนะเดี๋ยวไปชมอีกด้านหนึ่งเลยนะครับซึ่งจะเป็นตัวตัดประมาณนี้ เนี่ยครับตัวตัดประมาณนี้นะครับหูเจาะประมาณนี้อันนี้อันเดียวกันไหมหูเหมือนกันเนี่ยครับหูเหมือนกันนะครับ หน้าเหมือนกันหน้าเดียวกันหมดนะครับแต่ว่าตัวตัดคนละตัวซึ่งจะแบ่งตัวตัดออกเป็นลักษณะเป็นสองตัวดังนั้นใครที่มีความสงสัยไถ่ถามกันเข้ามาหลายคนมากนะครับสำหรับรุ่นนี้หลายคนแล้วก็นานแล้วด้วยนะสะสมมาผมมีเวลาผมจะมาชี้ชัดให้มันกระจ่างมากยิ่งขึ้นก็จะประมาณนี้ตัวตัดนะครับเดี๋ยวไปชมอีกตัวหนึ่งครับมาชมอีกตัวหนึ่งเห็นไหม ขอบเหรียญตรงเนี้ยตรงนี้มันจะไม่มีหยักเห็นไหมจะไหลลงมาจะไม่มีหยักเห็นไหมอันเมื่อกี้นี่มีหยักนะครับเนี่ยตัวตัดก็จะประมาณนี้เนี่ยตัวตัดเดียวกันอันนี้ผมเอามาให้ชมแล้วเอามาให้ดูอันนี้ตัวหูไม่ปลิ้น แล้วก็เส้นบางเส้นแหว่งเส้นหายนะอันนี้เส้นหายนะครับองค์นี้ก็หายไหมฮะ นะครับ อันนั้นดูอย่างเงี้ยแท้เลยนะดูอย่างนี้แท้เลยเพราะจุดอื่นยันอะไรจะเหมือนกันเดี๋ยวไปดูอีกด้านนะครับมาชมอีกด้านหนึ่งนะครับนั้นตัวตัดจะมีสองพิมพ์สองแบบเนี่ยครับแบบนี้ประมาณนี้เลยนั้นท่านจำให้ดีนะ นะครับตัวตัดแบบนี้เลยแล้วก็ คอเหรียญจะเป็นแบบนี้แล้วก็หูเหรียญจะมีความบางกว่าเมื่อกี้นี่เห็นไหมฮะ หูเหรียญเหมือนกันนะครับเนี่ยหูเหรียญเหมือนกันแล้วก็สังเกตดีๆจะมีนัยยะอยู่พอสมควรแล้วก็ เอาจุดจดจำซึ่งเก๊ทำมาคลับคล้ายคลับคลาอยู่นะแต่ว่าส่องจริงๆแล้วรัศมีพวกนี้มันจะไม่ได้อยู่แล้วล่ะนะครับในรัศมีตรงองค์พระเนี่ยจะไม่ได้นะครับ ความเป็นเอกลักษณ์ซึ่งจะมีประกายแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าแผ่รัศมีเหมือน รุ่นค้าขายดีพิมพ์ใหญ่นะจะมีออกแบบมาได้ลักษณะแบบนั้นนะครับออกแบบมาได้ลักษณะแบบนั้นครับก็จะประมาณนี้ผมจะปิดเบรกประมาณนี้นะครับท่านสังเกตดูนะ หลังสองอันนี้ไม่เหมือนกันนะหลังหูก็จะไม่เหมือนกันนะหน้าเดียวกันเอาอย่างนี้หน้าเดียวกันนะเพื่อจะได้จดจำไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็ ลดปริมาณการสอบถามเข้ามาไม่ได้รังเกียจครับแต่ว่าบางทีต่อไปก็ยังไม่เข้าใจนั่นผมจะอธิบายนั่น ท่านใดมีอยู่ในมือเอามา เอามาเทียบเอามาเคียงได้แล้วก็จะได้รู้ข้อเท็จจริงให้มันชัดแจ้งชัดเจนนะแล้วก็จะได้ลดปัญหาใน ความสงสัยตรงนั้นออกไปแล้วก็ส่วนขอบตัดผมได้อธิบายไปบ้างแล้วขอบคุณทุกท่านที่รับชมประมาณนี้ครับสวัสดีครับ